สวัสดีค่ะ กุ้งนะคะ จากร้านแว่นอินเตอร์ค่ะ ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันร้านแว่นอินเตอร์จึงมีความห่วงใยและใส่ใจในความสะอาด เพื่อความปลอดภัยในการใช้บริการของลูกค้าทุกท่านนะคะ
มาค่ะ มาดูมาตรการความปลอดภัยของทางร้านนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเลยค่ะ เข้ามาภายในร้านแล้วกดเจลล้างมือแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อค่ะ และอย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะคะ ก่อนเริ่มวัดสายตาเจ้าหน้าที่จะทำความสะอาดอุปกรณ์ก่อนและหลังทุกครั้งค่ะ ทุกส่วนที่สัมผัสกับลูกค้าเราทำความสะอาดอย่างละเอียด ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ รวมไปถึงที่จับประตูโต๊ะเก้าอี้เราทำความสะอาดเป็นอย่างดี
ฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่ามาตัดแว่นที่ร้านแว่นอินเตอร์ปลอดภัยแน่นอนค่ะ หากใครสนใจตรวจวัดสายตาเชิญที่ร้านแว่นอินเตอร์ได้เลยค่ะ หรือติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ